สวัสดีครับซีรีวิวนะครับวันนี้เรามาเที่ยวกันที่วัดหลวงพ่อโสธรนะครับผมที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของวัดหลวงพ่อโสธรกันนะครับผมเมื่อเราเลี้ยวเข้ามานะครับผมจะเจอกับร้านขายไข่ต้มก่อนเลยนะครับซึ่งร้านขายไข่ต้มเนี่ยเยอะมากๆนะครับผมซึ่งโดยความเชื่อเนี่ยเขาจะซื้อไปเพื่อแก้บนกันนั่นเองนะครับมีหลายร้านเลยนะครับผมแต่ละร้านก็จะตกแต่งนะครับผมสวยงามนะครับก็จะมีการขายไข่ต้มเหมือนเหมือนกันนะครับตลอดทั้งสองข้างทางเลยนะครับผมก็ลองเลือกหาซื้อเพื่อนำไปแก้บนกันได้นะครับผมเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับก็ไปหาจุดจอดรถกันก่อนนะครับสำหรับจุดจอดรถเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับผมฟรีตลอดทุกจุดนะครับผมก็ลองหาที่จอดรถดูนะครับผมอ่ะแล้วเราก็เดินเข้ามานะครับเมื่อเราเดินเข้ามานะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางเข้านะครับเพื่อเข้าไปไหว้สักการะองค์หลวงพ่อโสธรนั่นเองนะครับจุดนี้ก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผมให้พกแมสไปด้วยนะครับผมอ่ะแล้วเราก็ทำการตรวจวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็เดินเข้าไปนะครับผมตรงนี้จะแปลกตานิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่ๆนะครับผมหรือว่าคนที่เคยมานะครับตอนนี้เนี่ยวัดก็มีการปรับปรุงนะครับผมสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมเมื่อเราเดินเข้ามานะครับเราก็จะเจอกับผู้คนนะครับเยอะมากเลยนะครับผมวันที่ผมไปถ่ายคลิปเนี่ยวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผู้คนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับเข้าไปแล้วก็ต้องไปถอดรองเท้ากันให้เรียบร้อยนะครับเขาก็จะมีที่ถอดรองเท้าให้ด้วยนะครับผมเมื่อเราเดินเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเดินเข้าไปได้เลยนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานที่ไหว้พระนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่สำหรับวางไข่ต้มนะครับสำหรับคนที่มาแก้บนนะครับผมก็จะมีชั้นวางไข่ต้มอยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางดอกไม้นะครับผม อ่าส่วนด้านในนะครับผมถัดเข้ามาอีกนิดนึงนะครับก็จะเจอกับองค์หลวงพ่อโสธรนะครับผมเราก็สามารถที่จะติดทองนะครับผมที่องค์หลวงพ่อได้นะครับผม เราก็สามารถที่จะเดินไปติดทององค์พระได้เลยนะครับแต่ในบริเวณนี้นะครับจะจุดธูปไม่ได้นะครับผมจะมีเพียงการติดทองนะครับบริเวณองค์พระนะครับผมอ่าอันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับก็จะมีผู้คนนะครับผมมาทำบุญนะครับผมมาไหว้พระกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับผม ตอนนี้เราก็พาเด็กๆนะครับไปติดทองกันนะครับผมอ่า ติดทองทำบุญนะครับช่วงนี้นะครับผมเพื่อเป็นโชคลาภนะครับผมเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับตามความเชื่อของเรานะครับผม อ่าตอนนี้เราก็ติดทองได้เลยนะครับผม องค์พระมีเยอะเลยนะครับผมสามารถที่จะติดได้ทุกองค์เลยนะครับในตรงนี้นะครับผม ติดเสร็จแล้วนะครับตามความเชื่อเราก็จะนำมาแปะที่หน้าผากด้วยนะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็เดินติดทองกันก่อนนะครับผมซึ่งแผ่นทองเนี่ยเขาก็มีให้เยอะมากเลยนะครับผมที่วัดนะครับ นี่นะครับเลือกแปะได้เลยนะครับผมจะติดที่องค์ไหนนะครับ อันนี้ก็มีหลุดบ้างนะครับผมก็ต้องช่วยเด็กๆแปะนิดนึงนะครับ อ่าติดไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆอีกครั้งนะครับผม บริเวณทางด้านหลังนะครับผม นี่ โหผู้คนนี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับที่วัดหลวงพ่อโสธรนะครับผม อ่า โอ้บรรยากาศอบอุ่นนะครับผมเพราะว่าผู้คนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ผู้คนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ อบอุ่นนะครับมากมายเลยทีเดียวนะครับผมเมื่อเสร็จแล้วนะครับผมเราก็เดินออกมานะครับผม ทางด้านข้างนะครับตรงนี้ก็จะมีสถานที่สำหรับ ทำบุญใส่บาตรนะครับผมโดยการหยอดเหรียญนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะมาหยอดเหรียญได้นะครับเสร็จแล้วเราก็เดินออกมานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นทางออก แล้วเราก็เดินมาอีกนิดนึงนะครับผมเพื่อไปไหว้องค์พระอีกจุดหนึ่งนั่นเองนะครับผมตรงนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับใครมาเนี่ยจะต้องไปจุดนี้ให้ได้นะครับผมอ่าตรงนี้ก็มีการก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับผมเดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันนะครับ อ่าเราเดินเข้าไปนะจุดนี้ก็จะต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิเช่นกันนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเราก็ต้องมาถอดรองเท้าให้เรียบร้อยแต่งกายให้สุภาพด้วยนะครับผม อ่าเมื่อเข้ามาแล้วก็ไหว้พระนะครับไหว้พระเสร็จแล้วก็เดินวนออกเลยนะครับผม องค์พระสวยงามมากๆนะครับผมสีเหลืองทองอร่ามเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันเวลาที่เปิดนะครับของวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ